หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอนเกมสังหารดั๊กกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่สามสิบ เสนาธิการใหญ่กองกำลังงุนงงงัวเงียยิ่งกว่าเพิ่งตื่นมาจากที่นอนตอนกลางดึก ประสาทส่วนลึกของนักการทหารทบทวนคำพูดของจ่าดาวเหนืออีกครั้ง ส่วนหนึ่งของแผนการ ส่วนหนึ่งของแผนการ เพียงช่วงเวลาหายใจเข้าออกไม่กี่ครั้ง สติทั้งหลายก็กลับคืนมา ภาพเหตุการณ์เมื่อชุดลาดตระเวนถูกลอยแพท่ามกลางวงล้อมของข้าศึกผุดขึ้นมาในสำนึก มองให้เห็นความโหดเหี้ยมทารุณนานาแบบ หูได้ยินเสียงแผดร้องและเสียงหัวเราะเย้ยหยันคละเคล้ากันชัดเจน มง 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 กำลังตกอยู่ในสถานะอย่างนั้น นอสตา คุณมีทางช่วยพวกเขาออกมาได้ไหม อะไรกันซันไลท์ ผมไม่ใช่นักรบเทวดานะ จะสามารถใช้คน สิบสอง คน สิบห้า คน เอาชนะคนตั้งกว่า หนึ่งร้อย ได้ ในโลกนี้เห็นมีคนเดียวเท่านั้นแหละที่ทำได้ ใครนอสตา คุณบอกมาเลย ผมจะสั่งการให้เขาไปช่วยมงออกมาเดี๋ยวนี้ ก็ตัวคุณยังไงเล่า เชียส ก็อดแดม เรื่องนี้ไม่ตลกเลยนะนอสตา ที่ซันไลท์ว่ามาเมื่อกี้ก็ไม่ตลกเหมือนกัน โอเค คุณอย่ามาพูดโยกโยอยู่เลย ตอนนี้ผมสั่งการมงอีกสองชุด ยี่สิบสี่ คนเข้าไปช่วยแก้ไขสถานการณ์แล้ว คุณเห็นเป็นไง ผมก็เห็นว่าจะมีคนตายเพิ่มอีก ยี่สิบสี่ คนนะสิ อ้อ เวียดกงก็สิ้นเปลืองกระสุนขึ้นอีกจำนวนหนึ่งด้วย แต่ก็ไม่มากนักหรอก นักรบรับจ้างพยายามพูดโยกโยเหมือนคนไม่ใส่ใจเรื่องนี้นัก แต่ใจจริงนั้นหาเป็นเช่นนั้นไม่ ยามเมื่อยังคิดแผนการอะไรไม่ออก เขามักพูดเล่นเสมอ ใครไม่รู้จึงมักไม่เข้าใจ อันที่จริงคนอย่างพันเอกนอร์แมนก็น่าจะรู้ เพราะเคยประสบกับตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ปากพร่ำแต่คำพูดเรื่อยเปื่อยเหมือนคนพูดพล่อยๆไม่มีหลักการ แต่สมองนักรบรับจ้างกลับขบคิดอย่างหนัก เร่งคิดหาหนทางแก้เกม แก้เผ็ด ดัดหลัง หรืออะไรก็สุดแท้แต่ในอันที่จะกระทำต่อข้าศึกและช่วยเหลือคนของฝ่ายตนให้ได้ ประโยคคำพูดนี้ก็เช่นกัน นักรบรับจ้างรู้ดีว่าขืนหยุดให้อีกฝ่ายตอบโต้ มีหวังตัวเองโดนสวดยับแน่ พรุสวาทวาจาชนิดนรกขุมที่สิบแปดยังห้ามกล่าว เป็นต้องพรั่งพรูมาจนรับไม่หวาดไม่ไหว คนเคยโดนมาแล้วจำได้ หนทางแก้ไขจึงต้องรีบพูดต่อ ผมว่าซันไรท์ยอมเสียคนแค่ยี่สิบสี่คนดีแล้ว ยาวแมงเม่าโยนเข้ากองไฟอีกเลย ระหว่างม้งฝ่ายรุกกับเวียดกงฝ่ายรับ ภูมิประเทศเป็นของเวียดกง แผนการทุกอย่างเวียดกงกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ใครเสียเปรียบ ใครได้เปรียบยังไง คนบ้าเสียสติเท่านั้นแหละที่ไม่รู้ หมายความว่าไงนอสตา คุณจะปล่อยทิ้งมงทั้งยี่สิบสี่คนอย่างนั้นเหรอ นั่นเขาเป็นพวกเดียวกับเรานะ แน่นอนข้อนี้ผมไม่เถียง แล้วยี่สิบสี่คนที่ส่งเข้าไปใหม่นี่ไม่ใช่พวกเดียวกับเราหรอครับ พวกใหม่ก็ต้องเข้าไปช่วยพวกแรกไง ช่วยเอาศพกลับมาหรือว่าช่วยไปเพิ่มจำนวนศพทำไมซันไลท์ถึงมีความคิดตื้นๆอย่างนี้ รู้ล่วงหน้าแล้วใช่ไหมว่าเวียดกงเตรียมแผนรับมือรออยู่ก่อนแล้ว ผมก็รายงานไปแล้วไม่ใช่เหรอว่านี่คือแผนลวง แผนลวงที่นั่นคือ Killing Zone Killing Zone เวียดกงดักกงสร้างไว้รอรับมือนักรบรับจ้างโดยเฉพาะ โอเค เมื่อมันสร้างรอรับมือคุณ แล้วทำไมมันไม่รอทำไมมันถึงกล้าเปิดเผยตัวเองมาเล่นงานม้งลาดตระเวนก่อนล่ะ ก็นี่แหละแผนการของเวียดกงล่ะ เวียดกงสร้างเกมนี้ขึ้นมา เพื่อให้กองกำลังทหารสหรัฐประจำประเทศลาวส่งกำลังอีกหน่วยหนึ่งเข้าไปช่วยม้งพวกนั้น มันต้องทำอย่างนี้แน่ ถ้าเป็นผมผมก็ทำเหมือนกัน เขาเรียกว่าขุดบ่อล่อปลายังไงเล่า ถ้าซันไลท์ส่งม้งไปอีก ยี่สิบสี่ คน ม้งชุดนี้ก็ต้องเสร็จเหมือนชุดแรก เวียดกงมันก็จับเจียนทั้งคู่นั่นแหละ แล้วรายต่อไปเราควรส่งใครไปดี อืม แผนเนี่ยผมอ่านออกตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมเวียดกงจึงจงใจเจตนาก่อกองไฟโชว์ให้เครื่องบินลาดตระเวนเห็น ถ้าไม่ใช่แผนล่อ แล้วซันไลท์ไม่ต้องกังวลหรอกครับ เสียแล้วก็เสียไปหาใหม่ดีกว่า ม้ง ยี่สิบสี่ คนแรกเนี่ยเป็นหนูทดลองที่ทำให้ฝ่ายเรารู้ว่าเวียดกงดักกงมีแผนการอะไรขั้นต่อไป โอเค คุณลองว่าแผนการขั้นต่อไปของมันให้ผมฟังหน่อยสิ ก็ได้ซันไลท์เรื่องนี้เล่นไม่ยาก ชุดที่เล่นงานม้งบนเนิน ห้าสองศูนย์ คือเวียดกงธรรมดาธรรมดา ส่วนดักกงก็มี ยี่สิบสี่ คนเหมือนกัน ตอนนี้มันอยู่กับผมที่นี่แล้ว อยู่ในสายตาใต้กระบอกเก็บเสียงของผมด้วย ระยะห่างกันแค่กระซิบค่อยๆ มันยังได้ยินเลย เฮ้ยนอสตา อย่าเพิ่งตื่นเต้น อย่าเพิ่งตื่นเต้นซันไลท์ไอ้ยี่สิบสี่ คนเนี่ยผมถือว่าจิบจอยมาก บีบก็ตาย คายก็รอด สังหารมันเมื่อไหร่ก็ได้ ที่ผมยังไม่อยากทำอะไรมันน่ะ ก็เพราะว่าในจำนวนเนี่ยมันไม่มีไอ้พันโทโวตันจา ลูกค้ารายใหญ่รวมอยู่ด้วยต่างหาก แต่ถ้าผมเจอหน้าบิ๊กดักกงคนนั้นเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกที โอเค ผมไม่สงสัยเรื่องดักกงโวตันจาอีกแล้ว ผมเชื่อมือคุณ แต่ผมอยากถามว่ากรณีเวียดกงบนเนิน ห้าสองศูนย์ กับม้งนั่นน่ะ คุณคิดแก้เกมอะไรบ้างไหม ผมกำลังคิดว่าผมน่าจะสร้างสถานการณ์อะไรสักอย่าง เพื่อให้เวียดกง ดักกง หรือโวตันจาหายเซ็ง เซ็งอะไรยังไงของคุณ ผมไม่เข้าใจเลย เซ็งสิซันไลท์ดักกงอุตส่าห์รอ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 นักรบรับจ้างตัวจริงก็ไม่มาสักที ที่มาก็เห็นมีแต่มงมงมงแล้วก็มง ผมไม่อยากให้การรอคอยของมันเป็นหมัน แล้วก็ไม่อยากให้มันต้องเบื่อต่อการรอคอย และคิดอยากจะเปิดเผยตัวสักนิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นแหละซันไลท์ว่าดีไหม เปิดเผยตัวนิดเดียว คุณมีวิธีการยังไงของคุณ หรือว่าแค่ยื่นนิ้วหัวแม่มือให้มันดู คงทำนองนั้นแหละซันไลท์ผมคงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้โวตันจามันคึกคักขึ้นมาบ้าง ให้มันเห็นแล้วก็ตระหนักว่าลำพังเพียงโวตันจาคนเดียวเท่านั้น จึงจะแก้หรือเล่นเกมกับนักรบรับจ้างได้ นั่นหมายความว่าไอ้โวมันต้องปรากฏโฉมออกมาแน่ คุณว่าแผนการของคุณให้ฟังง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหม ได้สิซันไลท์ ม้ง ยี่สิบสี่ คนชุดหลังนั่นนะไม่ต้องส่งเข้าไปหรอก เพราะที่เนิน ห้าสองศูนย์ จะไม่มีม้งเหลือให้ใครช่วยชีวิตอีกแล้ว แต่ผมจะส่งคนของผมเข้าไปชิมลาง ลอบสังหารเวียดกงชุด แปด คนนั่นเอง ทำอย่างนี้ก็เพื่อให้เวียดกงดักกงรู้ว่ามีนักรบรับจ้างตัวจริงเข้ามาเคลื่อนไหวยังไงเรา แค่นี้เองเหรอแผนการของคุณ แล้วคุณมีแผนการไหนบ้างล่ะ ที่จะค้นหาตัวโวตันจาได้ รู้สึกคุณมุ่งที่ตัวโวตรันจามากเหลือเกินนะคุณอย่าลืมสิถึงโวตรันจาเป็นผบ.พันแต่ถ้ากองพันนั้นไม่มีทหารในบังคับบัญชาตำแหน่งผบ.พันจะมีความหมายอะไรทำไมคุณไม่คิดสังหารลูกน้องมันให้หมดแล้วโดดเดี่ยวตัวผู้บังคับบัญชามันบ้างล่ะไม่ดีหรอกซันไลท์เพราะตัวผบ.พันน่ะมีค่าหัวแพงกว่าลูกน้องนายสิบพลทหารเชียสคุณนี่กลายเป็นคนเห็นแก่เงินจนได้นะช่วยไม่ได้ซันไลท์ก็คุณเป็นคนกำหนดราคาค่าหัวเองไม่ใช่เหรอถ้าคุณตีราคาให้เท่ากันหมดทุกคนทุกระดับผมก็คงไม่วุ่นวายเข้ามาเสี่ยงกับระบบป้องกันตัวอย่างดีเลิศของมันหรอกเก็บเอาตามลายทางป่านเนี้ยรวยเละไปแล้วหรือแม้แต่การที่ทีมงานผมต้องแยกกันออกทำงานก็เพราะไอ้โวตรันจาตัวเดียวผมต้องสร้างแผนขึ้นมาครั้งละหลายๆแผนทำงานพร้อมกันครั้งละหลายๆอย่างทั้งเหนื่อยทั้งเสี่ยงใครว่าดีจริงไหมโอเคงั้นภารกิจงวดต่อไปผมจะปรับราคาค่าหัวเท่ากันหมดดีดีสิซันไลท์วิธีเนี้ยผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกลงคุณจะไม่เข้าไปช่วยม้งยี่สิบสี่คนนั่นแน่ใช่ไหมเฮ้ซันไลท์ทำไมคุณถึงยืนยันคำนี้นักล่ะม้งชุดนี้มีอะไรพิเศษนักเหรอผมบอกแล้วไงมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วไม่เชื่อรอดูสถานการณ์ตอนจบก็ได้รับรองมีแต่ศพ พันเอกนอร์แมนไม่ยอมเปิดเผยเหตุผลบางอย่างต่อกรณีความตั้งใจอย่างสูงที่ต้องการเข้าไปช่วยกู้สถานการณ์ให้ม้งชุดนี้มีใหญ่ว่าจ่าดาวเหนือจะยืนกรานแผนงานของตนในการไต่เข้าไปหาพันโทโวตรันจาในบั้นปลายสักเพียงไร ทันใดนั้นจ่าดาวเหนือกับวันนานักบินแบ็คฮอคและพันเอกนอร์แมนก็ต้องถึงกับตะลึงเมื่อเครื่องส่งวิทยุของม้งดังขึ้นเครื่องรับของแบ็คฮอคเชื่อมโยงไปถึงเครื่องของพันเอกนอร์แมนที่กองบัญชาการและเครื่องของวันนาเป็นเครื่องดักฟังทุกคนจำได้ว่านั่นคือเสียงม้งพูม่า แบ็คฮอคแบ็คฮอคจากพูม่าเปลี่ยนไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่ใช่น้ำเสียงละล่ำละลักเหมือนคนกำลังรีบร้อน จากแบ็คฮอคเฮ้พูม่าทำไมคุณเงียบวิทยุไปแบ็คฮอคตอนนี้ผมกับลูกน้องทั้งหมดถูกเวียดกงจับตัวได้ผมถูกย้ายตำแหน่งมาทางสามนาฬิกาห่างจากจุดเดิมประมาณสามร้อยเมตรคุณส่งข่าวถึงซันไลท์หาทางช่วยพวกผมออกไปด้วยสิโอเคโอเคเสียงที่คุณพูดนี่ถูกส่งไปถึงซันไลท์โดยตรงแล้วไหนคุณว่ารายละเอียดความเป็นมาหน่อยสิทำไงถึงถูกจับได้พร้อมกันหมดทั้งยี่สิบสี่คนผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนที่แสงพุธสะดุดกำลังสว่างอยู่ผมก็ไม่เห็นมีเวียดกงสักคนเดียวพลุกี่ลูกต่อกี่ลูกถูกจุดสว่างต่อกันไปเรื่อยก็ยังไม่มีกระทั่งลูกสุดท้ายดับลงเวียดกงมาจากไหนไม่รู้โผล่มาทางด้านหลังเต็มไปหมดพวกมันตรงเขาล็อกคอพวกผมแบบสามต่อหนึ่งพวกเราสู้ไม่ไหวจริงๆมันจับพวกเราได้แล้วก็พาฝ่าความมืดมาตรงนี้แหละแบ็คฮอคคุณต้องหาทางช่วยพวกผมนะโอเคแน่นอนพูม่าเราต้องช่วยพวกคุณอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนนะผมสงสัยอะไรบางอย่างมันจับพวกคุณได้มันมัดพวกคุณไว้ใช่ไหมถูกแล้วมันมัดขาเราแล้วก็เอาแขวนกับต้นไม้หัวห้อยลงดินพวกเราอยู่ห่างกันบ้างใกล้บ้างแต่ไกลเกินมือเอื้อมจะช่วยแก้เชือกให้กันเองได้มันมัดแน่นหนามากเลยแบ็คฮอคมีคนเฝ้าไหมมีสองคนตอนนี้มันหลบไปไหนก็ไม่รู้แล้วทำไมคุณพูดวิทยุได้ล่ะตอนที่มันพาผมมามันเอาวิทยุของผมติดมือมาด้วยตอนนี้มันลืมไว้ข้างๆหัวผมนี่เองผมก็เลยถือโอกาสใช้ติดต่อเรียกคุณนี่แหละคุณจะเพิ่งไปไหนนะแบ็คฮอคคุณบินอยู่เป็นเพื่อนกับผมก่อนรอจนกว่าซันไลท์จะส่งคนมาช่วยคุณทำได้ไหมได้สิพูม่าคุณใจเย็นๆไว้นะไหนคุณลองทบทวนความทรงจำสิเพื่อจะได้ใช้เป็นข่าวให้กับพวกที่เข้าไปช่วยคุณตอนนี้เวทกงมีกำลังกี่คน มีทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่พวกที่เข้ามาจับพวกผมมันมีมากกว่าทั้งสามเท่าตัว คุณประมาณเอาเองก็แล้วกัน พวกมันขุดหลุมขุดบังเกอร์ มีปืนกลปลสปืนคอหรืออาวุธหนักอะไรบ้าง ไม่มีหลุมไม่มีบังเกอร์ อาวุธผมไม่เห็น เห็นมีแต่อาก้าประจำตัวเท่านั้น คุณเห็นหรือว่าได้ยินมันสั่งการอะไรบ้างไหม ไม่เห็นไม่ได้ยิน ทุกคนทำงานตามหน้าที่ไม่มีการออกคำสั่งใดๆทั้งสิ้น พวกมันทำงานได้รวดเร็วมาก พวกเราตั้งตัวไม่ทันเลย พอถูกล็อกคอก็ถูกปลดอาวุธทันที ไม่มีใครได้ต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียว ปูมาคุณดูออกไหมว่าข้าศึกพวกนั้นเป็นเวียดกงธรรมดาหรือดักกงหน่วยรบพิเศษ เวียดกงเวียดกงธรรมดา แต่งเครื่องแบบโทรมๆพูดภาษาเวียดนามเหนือ โอเค มันจัดคนเฝ้าพวกคุณแค่สองคน ตอนนี้หลบไปไหนไม่รู้ แล้วคุณรู้ไหมคนที่เหลือจากครั้งแรกอะมันหายไปไหนหมด มันแยกกันไปคนละทิศละทาง ไม่รู้ไปทางไหนบ้าง เป็นไปได้ไหมมันเตรียมเข้าที่วางตัวเพื่อป้องกันการชิงตัวศัตรูคืน เป็นไปได้เป็นไปได้ โอ๊ยโอ๊ย นักบินถ่วงเวลาด้วยการหาเรื่องพูดทางวิทยุนานๆเพื่อรวบรวมข่าวเมื่อมีโอกาส ซึ่งสามารถรู้รายละเอียดความเป็นไปของมงและพอมองภาพออกว่าสภาพการเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ทันใดนั้นเสียงร้องแบบได้รับความเจ็บปวดอย่างหนักหน่วงบนร่างกายก็ดังขึ้นแทรกมาในสัญญาณวิทยุ แม้ไม่บอกก็พอรู้ว่าเวียดกงสองคนผู้ควบคุมที่มงภูมาเคยบอกว่าหายไปไหนไม่รู้ กลับมาแล้วพบเห็นการลักลอบส่งวิทยุเข้า จึงจัดการเสียตามระเบียบ แบ็คฮอคสอบถามถึงรายละเอียดและการปฏิบัติขั้นต่อไปจากพันเอกนอร์แมนทันที แบ็คฮอคจากซันไลท์ขอทราบการปฏิบัติด่วน ทิ้ง flare ส่องสว่างบริเวณนั้น ทิ้งให้ต่อเนื่องเพื่อคนของเราจะได้มองเห็นข้าศึก อีก ห้า นาทีแบ็คฮอคสองกับ สาม จะไปเสริม ผมกำลังเร่งปรึกษากับนอสตาอยู่แล้ว เดี๋ยวจะให้เขาหาทางช่วย